สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักสำหรับชาวราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Nine of Wands King of Wands King of Cups The World The Hierophant Eight of Wands Seven of Wands Page of Wands The High Priestess ใบสุดท้ายนะคะ Nine of Cups ค่ะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ รวมหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในสถานะโสด สถานะไม่ชัดเจน สถานะที่กำลังแบบคบกันนะคะ กำลังมีทิศทางความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้ความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีมังกรนะ เป็นความรู้สึกที่มองจากหน้าไพ่แล้วนะคะ มันหมายถึงความอดทนอยู่หรือเปล่านะคะ ชาวมังกรในช่วงตอนนี้ อดทนอย่างหนัก อดทนกับความทุกข์ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายหรือใจนะคะ อดทนมาทุกสิ่งทุกอย่าง แบกรับไว้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ สู้ หรือใครบางคนในที่นี้เหมือนกับกำลังประคับประคองความรักให้มัน ให้มันยังอยู่ ให้มันคงอยู่ ฮะ ให้มันคงอยู่ แม้ว่าจะเจอมรสุมนะคะ ผ่านเข้ามาหนักหนาสาหัสอย่างไร ตัวคุณก็พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะรับมือ แล้วก็จะประคับประคองพยุงความรักตรงเนี้ยให้มัน ให้มันยังคงอยู่ แล้วก็ยังเดินหน้าต่อไป แม้ภายในใจอาจจะเจ็บช้ำนะคะ ไม่ว่าจะเจ็บช้ำทางร่างกายหรือว่าจิตใจก็ตาม ตัวคุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยจะรู้สึกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอดทนสูงนะคะ มีความอดทนสูง ใจเย็นมากขึ้น ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ คุณมองถึงในเรื่องของอนาคต บางคนกลัว กลัวการอยู่คนเดียว กลัวการอยู่ตัวคนเดียวในเรื่องของแบบโสดที่ต้องเป็นม่ายหรือเปล่า หรือจะต้องแบบคบใครก็ได้ไม่นานสักเท่าไหร่ เดี๋ยวรักๆเลิกๆ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่บอกว่าถ้าไม่ถึงที่สุดสุดๆจริงๆ ชาวมังกรในช่วงนี้คุณแทบไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักหรือกับใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ที่มีอยู่ก็จะพยายามประคับประคองให้มัน ไปรอดต่อไปให้มันผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ ที่ผ่านมาถือว่ามันเป็นโชคนะ มันเป็นโชค มันเป็นโอกาส มันเป็นสิ่งที่คุณได้พบได้เจอในความรัก ได้พบได้เจอกับคนที่ใช่ กับคนที่เคยไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ได้เจอรักแท้ บางคนคนโสดนะคะ โสดมาอย่างยาวนาน ขอให้ได้เจอใครสักคนที่เข้าใจนะคะ อยากเจอคู่ อยากได้คนที่เข้ามาแล้วช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกัน มาสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ อืม อยากจะพบ อยากจะเจอนะคะ เป็น น้าไพบอกว่ามันคือความสุขนะ มันคือความสุข มันคือสิ่งที่คุณปรารถนา มันเป็นความสุขความสมหวังนะคะ ที่คุณได้พบได้เจอในช่วงตอนนี้นะ แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ในสถานะที่ที่ไม่ชัดเจน เหมือนกับกำลังคอยประคับประคองความรักให้มัน ให้มันผ่านวิกฤตน่ะ บอกได้เลยว่าผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ อดทนสุดๆ อดทนมาก อดทนจริงๆ สำหรับชาวมังกรแล้ว ใครบางคนในที่นี้คนโสดเหมือนก็จะได้เริ่มต้นความรักด้วยนะ จากการตอบแทน จากการกระทำความดี จากการร้องขอ จากคนที่เคยตั้งสัจจวาจา หรือว่าคิดไว้ว่าต้องการใครสักคนที่จะ เข้ามานะคะ เพื่อที่จะเป็น คนคอยสนับสนุน เป็นแสงนำทางชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เหมือนจะได้เริ่มต้นความรักนะคะ X of Wands คือการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครสักคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสเป็นโชคที่ดีที่คุณจะได้เจอกับความรักที่ ที่เข้ามาแล้วมันมันตอบโจทย์ตอบหัวใจคุณได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากในช่วงนี้นะคะ คนที่เข้ามาก็จะมีแต่ความรักความรู้สึกความห่วงใย เป็นคนที่มีความปรารถนาดีอ่ะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่า แล้วก็ปรารถนาดีที่อยากจะเห็นคุณมีความสุข อยากดูแลเอาใจใส่ คือ บอกได้เลยว่าช่วงนี้คุณจะเจอคนที่ดีนะ สำหรับชาวมังกร จะเจอคนที่ดี คนที่เขาใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ คนที่เขามานะคะ มาเพื่อที่จะไม่ทำให้คุณเสียใจ ไม่ทำให้คุณผิดหวัง เขาอยากที่จะดูแลคุณนะ แล้วก็จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือ คนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนก็ตามสำหรับชาวมังกรแล้วในช่วงนี้นะคะ แต่ใครบางคนที่ยังประคับประคองความรัก ถ้าผ่านวิกฤตผ่านช่วงตรงนี้ไปได้ ถือว่าคน ตัวคุณเก่ง แล้วจะมีอนาคตไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออะไรเข้ามาก็ตาม ถ้าคุณผ่านจุดแย่ๆในช่วงนี้ไปได้อะ อนาคตต่อไปมันก็แค่จิ๊บจิ๊บนะคะ อืม แต่สำหรับคนโสดเนี่ยจะได้เริ่มต้นความรักนะคะ จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่จริงใจ คนที่เขาคอยดูแลห่วงใยคุณน่ะ จะเจอคนที่เขาคอย support เข้ามาในช่วงตอนนี้ ขอให้อดทน ขอให้อดกลั้น ขอให้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้น นั้นไปให้ได้ หรือใครบางคนสำหรับชาวมังกรที่เชื่อในคุณงามความดี เชื่อในกรรมดีสิ่งดีๆที่ได้กระทำมานะคะ สั่งสมบุญมาอย่างยาวนานระยะหนึ่งสักพักหนึ่งก็ได้นะคะ ก็จะผลบุญตัวนั้นมันจะส่งผลชักนำดลจิตดลใจให้ตัวคุณได้พบกับคนที่ใช่ ได้พบกับคนที่รอ ได้พบกับคนที่ตรงใจตรงสเปค ได้เข้ามาพบมาพูดมาคุยมาติดต่อมาสานสัมพันธ์นะคะ มาคบกันมาคุยกัน มาพัฒนาความสัมพันธ์กลับกลายเป็นการ เรียกใช้ว่าคำว่าแฟนก็ได้ในอนาคตสำหรับชาวมังกรนะคะ ในช่วงตอนนี้ มีคนที่เข้ามาเกี่ยวพันในความสำคัญ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณนะคะ คนนี้ก็อยากเริ่มต้นเหมือนกัน แต่เขาก็ ด้วยวัยด้วยอะไรที่ห่างจากตัวคุณ แต่เหมือนเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ เขาอยากมีตัวตน เขาอยากมีจุดยืน แล้วเขาก็ชัดเจนมาที่ตัวคุณเท่านั้น แต่บางครั้งสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนชาวมังกรแล้ว ดูเหมือนว่าคุณจะเก็บซ่อนอารมณ์นะคะ หรือแอบซ่อนใครไว้ภายในใจอยู่หรือเปล่าในช่วงตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับลับๆล่อๆ หรือว่ามีความลับมีอะไรที่แอบซ่อนอยู่ภายในใจก็ได้เหมือนกัน สำหรับคนที่สถานะที่ไม่ชัดเจน สถานะที่คลุมเครือนะคะ ค่อนข้างที่จะคิดหนักนิดนึงนะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ อืม ที่มีเข้ามา แต่แล้วชาวมังกรส่วนใหญ่ในช่วงตัวเนี้ยก็ถือว่าอดทน อดทน แล้วก็ สู้พยายาม ประคับประคองกับความรักที่ที่มันจะเข้ามา แต่ที่บอกไปก็คือถ้าเป็นคนโสดจะได้เจอคนที่ใช่ แล้วก็ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีงาม เป็นการเดินทางมา เดินทางมาไกลจากคนรักก็ได้ มันเดินทางมาติดต่อ หรือใครบางคนที่คนรักไปทำงานต่างถิ่นต่างที่แดนไกลรวมถึงชาวต่างชาติต่างประเทศด้วยก็ได้ มันเหมือนมันเป็นการกลับมา กลับมาของเขานะคะ กลับมาเพื่อมา มาตอบมาตกมีข้อตกลงหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือได้สัญญาอะไรกันไว้ มันคือการกลับมา การวนเวียนกลับมา การเดินทางกลับมา เพื่อที่จะได้มาเจอคุณ หรืออาจจะมาเริ่มต้นมีข่าวดีมาให้คุณเร็วๆนี้ก็ได้ เป็นการเริ่มต้นที่ดีในความรักในความสัมพันธ์ที่ ที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะ ก็เดี๋ยวดูความรู้สึกของคนรักให้และกันนะคะ คนรักของชาวมังกรนะคะ ในช่วงตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ Ten of Swords The Magician Nine of Swords หมายถึงความทุกข์ ความเศร้า หรือว่าเขาอาจจะถูกปฏิเสธจากความรัก หรือเขาเจ็บช้ำมากับความรักการสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่เขาก็รับรู้และเขาก็พยายามที่จะปรับตัว นะคะ เนี่ยเจ็บนะ สิบดาบ มันหมายถึงความทุกข์ ความเศร้า การถูกบอกเลิกอกหักหรืออะไรใดๆก็ตามที่สุดของสิบดาบ มันคือความเจ็บช้ำ คือความเจ็บปวดอยู่ภายในใจนะคะ ทุกข์เจ็บหนักมากเจียนตาย สำหรับคนรักของคุณแล้วในช่วงตอนนี้เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่และแล้ว The Magician เหมือนเขาเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะคะ เมื่อมีความรักก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมที่จะเป็นทุกข์ มันหมายถึงคนที่เข้าใจสัจธรรมของชีวิต สัจธรรมของความรัก การใช้ชีวิตคู่ การมีคู่ มีความรักเข้าใจอย่างรู้ฟ้าดินนะ คนเนี้ยนะคะ The Magician แล้วก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เป็นไป เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเหมือนกับเขากำลังปรับ ปรับทัศนคติ ปรับตัวเอง เข้าใจนะคะ เข้าใจ เรียนรู้ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป เข้าใจรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ แต่ก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์ ปรับตัวเขาอ่ะให้เข้ากับตัวคุณนะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีรางสังหรณ์ที่ดีนะ คนรักของคุณ เนี่ยก็เก้าดาบเหมือนกัน แต่รู้ว่าเจ็บ บางทีมันอาจจะมีความเครียด ความสับสน ความกังวลอะไรเข้ามาแทรกบ้าง แต่เขาก็พยายามที่จะจัดการตัวเองก่อนอันดับแรกนะคะ เขาพยายามที่จะเคลียร์ แล้วก็จัดการตัวเองก่อนอันดับแรก รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปแหละนะคะ แล้วก็ พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้น มันดีขึ้น เข้าใจความเป็นไปบนโลกใบนี้นะคะ เข้าใจถึงสัจธรรมความรักในทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างรู้ฟ้าดิน และอย่างเขามีลางสังหรณ์ด้วยนะคะ มีลางสังหรณ์พิเศษนะคะ อ่านใจคนง่าย อ่านใจคนเก่งในช่วงตอนนี้คนรักของคุณนะคะ แล้วเขาก็สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนรักได้เป็นอย่างดีด้วย อืม เป็นคนที่เอาใจเก่งด้วยนะคะ ในช่วงตอนนี้ ก็สำหรับความรักนะคะ ของชาวมังกรในช่วงตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้และกันนะคะ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ